อย่ามาเข้าใกล้นะ โควิดหายดียังไม่รู้โควิด
ครับพี่น้องพ้องเพื่อนครับวันนี้มาอยู่ที่
นะ
เป็นมาตั้งแต่เมื่อวาน
แพสุขสมบูรณ์ครับมาโครงการอ่าอบรมเยาวชนนะครับให้ห่างไกลจากยาเสพติดครับผม
มัน
บรรยากาศตอนนี้
เดี๋ยวตกเทรนเว้ย
นะครับก็มี แพแล้วก็มีสายน้ำครับสายน้ำมาตรงกลางนะครับ
นั่งรถมาด้วยกันรอไปด้วยกันแท้ๆไม่เป็นไร
ที่แพสุขสมบูรณ์บรรยากาศตอนเช้าประมาณเก้าโมงกว่าๆเนาะ
ไปที่ไหนก็ไปเอาเขาตลอด
บรรยากาศดีมากๆเลย ลมเย็นนะครับลมพัดเฉยเชย เย็นสบายมีแพครับมีแพลากแล้วก็มีแพ จะสัมมนากินเลี้ยงด้วยเนาะแล้วก็
อย่าลืมนะ
ถือว่าโอเคครับเป็นสายน้ำที่อยู่ในจังหวัด
ฝั่งเราไม่ลืมนะเอาแบบนี้นะ
Rayong ลากใน
ต่อไปนี่เป็นการประกวดให้คะแนนนะนี่เนี่ย
จังหวัด Rayong นี่เองเป็นแพสุขสมบูรณ์นะครับผม
ระวังชู อ่ะทั้งหมดยืน
แล้วก็ยังมีนะครับด้านในนู้นก็เป็น
ชูมือขึ้นไปข้างบน
อาลาแพเสร็จแล้วก็จะเป็นบ้านพักครับค้างคืนได้ด้วยเนาะครับผม
ชูมือขึ้นไปข้างบนลดลงลดลงโยกซ้ายโยกขวา
วันนี้ผมมาโครงการอบรม เยาวชนครับโรงเรียน ตาม ที่ต่างๆในจังหวัด Rayong มาวันนี้สามโรงเรียนแล้วก็มีการอบรมนะครับโครงการห่างไกลยาเสพติด ยาเสพติดครับผม เด็กๆก็สนุกสนานแล้วก็ชอบมากนะครับตอนนี้ วิทยากรก็ ทำการละลายพฤติกรรมให้นักเด็กนักเรียนเด็กๆได้ รู้จักจังหวะตบมือการร้องเพลงนะครับผม
ลดลงลดลงและโยกซ้ายโยกขวา
มีมีกองชุดมีระนาดครับมีกีตาร์ด้วยครับโอ้ถือว่าพร้อมเลยครับครูฝึกชุดนี้
โยกซ้ายโยกขวา
อาจารย์ตำรวจอ่ารู้สึกจะเป็นตชดครับผม
เอาเราว่ายักไหล
ซึ่งมาประจำโครงการของ
ใส่เอวไปมา
ของเราได้ดีนะครับผม
เอ้าปาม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 เอ้าปาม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  ปาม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 
โอ้นั่งลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บรรยากาศดีครับผม
เขาให้หมุนตัวไปรอบทำไมไอ้นู่นเริ่มหมุนรอบ
ชม ติดตามชมนะครับเช็คอินเช็คไลท์ติดตาม
จับเสาลูกเสาแล้วอ่ะ
เป็นกำลังใจให้มโนมพยาหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
โอ้เอวผมยังไม่กลับเลย
จะพาไปบรรยากาศที่ดีๆนะครับขอช่วยติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้